สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กุมธาตุลมนะคะ กับ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ขอให้ พบกับสิ่งดีๆ มีความสุขกายใจแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วค่ะ ไปกันยาวๆ มีความสุขทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจกัน สม่ำเสมอค่ะ และกราบขอขมาดวงจิต ดวงวิญญาณทุกดวงทุกท่านนะคะ ที่มา แบ่งปันประสบการณ์ เล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะคะ เป็นข้อคติเตือนใจหรือเป็น เรื่องราวของ ความบันเทิงนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ เรามาวางแผนกันค่ะ วันสงกรานต์ก็ วันขึ้นปีใหม่ไทยก็วันที่ 13 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ชาวราศีกุมธาตุลมค่ะ ตัวแทน ของ ดาวเสาร์ นะคะ และ เป็นดาวพระพฤหัส เสาร์ก็คือ ความเข้มแข็งนะมีสติปัญญา มีความรู้ ผ่านประสบการณ์ ผ่านการศึกษา การเดินทางไกลค่ะ มีโอกาสจบการศึกษา ต่างที่ต่างถิ่น เสาร์ทับลัคนาประสบการณ์นี้ ทำให้เข้มแข็ง ได้สร้างโลกใบใหม่ของตนเอง เสาร์ทับลัคนาค่ะ เสาร์ทับลัคนะคะ กับอดีต ที่ได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์เสาร์ทับลัคทับจันทร์นะคะ มีประสบการณ์ ที่ได้ ยินดีรับใช้ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหากับหุ้นส่วน กับ การงานขยายผลออกไปนำมาต่อยอด กับ สิ่งที่ปรารถนาก็ได้เริ่มคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ โครงการค่ะ นางไกลงานออนไลน์การเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวพุธกับดาวพฤหัสเป็นดาว คู่มิตรกันค่ะ พระพฤหัส ราชาโชค 19 เมษายนค่ะ คือการเงินลาภะลาภผลไปอยู่ในเรือนการงานการสังคม จะได้ สร้างโลกของตนเองนะ ไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาได้เรา ดำเนินชีวิตอยู่กับความ ไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ ที่ว่าความแน่นอนนั้นไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอนค่ะเมื่อเราไม่ประมาท เรา เรียนรู้ ต่อยอดเพื่อการเริ่มต้นชีวิต การงานการค้าได้ สิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจนะก็มีเพื่อนนะการงานการสังคม เข้ามาสนับสนุน ให้ได้ หมดสิ้นปัญหานะคะแต่ก็เริ่มต้นที่เรา ดำเนินชีวิต move on ไปข้างหน้า นะด้วยความมุ่งมั่นค่ะ บทเรียน กับอดีตนะ ราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรม นะเรา ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับ งาน ขยายผลออกไปศึกษา เรียนรู้ งานสตรีนารี งานเกี่ยวข้องกับการใช้ จินตนาการสติปัญญาสามารถต่อยอดการงาน ต่อไปภายภาคหน้าอนาคตอันใกล้ไม่ไกลจะได้เริ่มต้นสมหวังดังปรารถนานะนำประสบการณ์ มาริเริ่ม ไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ งานออนไลน์ งาน สายหมู่ก็ใช่นะราหูนะ ตัวตนของตนเองนะคะ ดาวเสาร์ การที่มีประสบการณ์เข้มแข็งเสาทับลักษณ์ ที่รอคอยอาจจะได้ เริ่มต้นก็เริ่มได้เลยนะคะขยายผลออกไปด้วย ไอเดียสร้างสรรค์นะมีบุญเก่านะคะอันนี้ก็ชอบมันเพียรภาวนา ถือศีลกินเจขยายผลงาน ออกไปนะคะ ด้วยการ มีไอเดียสร้างสรรค์ปาฏิหาริย์จะไม่ปรากฏถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำนะมีโอกาสได้เริ่มต้นลงมือทำราหูนะคะ ดาวเสาร์ดูเร็ว ปัญญาดีสมองดีได้สร้างโลกใหม่ๆมีโอกาสได้ รักทรัพย์อสังหาของตนเอง นะไปอยู่เสาร์ไปอยู่ในเรือนราหูคู่มิตรนะตัวตนของตนเองค่ะราหู ก็มีความชำนาญ เชี่ยวชาญปรารถนาลงมือทำอะไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของสตินะคะ ราหู พบกับ ดาวเสาร์คู่มิตรนะคะอยู่ในตำแหน่งของการงานการสังคม จะได้ ทำการงานที่ ชำนาญ ความ อยากนะคะ อยาก ได้อยากมีอยากเป็นอะไรอยู่บนพื้นฐาน ของการ วางแผนนะคะมีสติ ก็จะได้ใช้ การงานการลงทุน ลอง เสี่ยงด้วยการใช้สติ ก็เกิดปัญญาหาการเงินรายได้ นะก็มี ผู้มาสนับสนุนค่ะ ติดต่อค้าขายกับคนต่างที่ต่างถิ่นสามารถแก้ไข ปัญหาเรื่องราวของ การเงินเข้ามาอีกนะการเงินได้มาจาก ความรู้ความสามารถนะคะ ไปยาวๆเลยค่ะเสาทับลักษณ์2 ปีครึ่งค่ะตั้งแต่1 มีนาคมไป พระรหัสราชาโชคด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีนะคะ บุญบารมีสร้างไว้ค่ะจะได้สร้างผลงาน พระรหัสราชาโชค บุญเก่าสร้างไว้ดีหนา มีโชคดังราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแต่ก็คิดแล้วก็เริ่มต้น ต้องลงมือทำด้วยค่ะจะสำเร็จ เกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะงานออนไลน์จะมีการเงินแลกเปลี่ยนมา จากทางไกลค่ะ อันนี้ก็ ไปดูอีกฝ่ายพอได้รู้จักนะคะว่าสถานการณ์สุขสันต์วันสงกรานต์นะเขาหรือเธอเป็นไงมั่งเขาหรือเธอนี่ก็เป็น คนที่ได้ลาภการเงินมีพลังหาด้วยสติปัญญาความรู้ดี มีความหวังเพื่อนเก่าของชาว กุมภ์นะคะฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบเนี่ยเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะ จะยานมุ่งไปก็ร่วงลงสู่พื้นขึ้นได้ใหม่ค่ะ มีความหวังกับการงานเก่าๆก็มาต่อยอดทำให้ ใช้ กิจวัตรประจำวันตารางรูทีนนะคะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนค่ะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม หุ้นส่วน ร่วมการงานค่ะนี่ก็ อดีตค่ะเพื่อนเก่าแก่ค่ะราชินีพระจันทร์เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้าน แพทย์หมอพยาบาลยินดีรับใช้ งานจินตนาการมีไอเดียสร้างสรรค์ดีบุญเก่าค่ะเพื่อนเก่าค่ะเขาก็ยังทำ ในสิ่งที่ ชำนาญแล้ว บริวารเก่าค่ะ สามารถพึ่งพาได้นะได้ เรียนรู้ประสบการณ์การงานร่วมกันค่ะได้ทำในสิ่งเดียวกันค่ะแต่ชาวกลุ่มจะได้เริ่มต้น คราวนี้มีการเงินใช้ไม่ขัดมือ เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์ค่ะ หาการเงินรายได้ด้วยปัญญาพระพฤหัสราชาโชคค่ะพระฤหัสอยู่ในเรือนสัจจะเพื่อนเก่าค่ะการงานการสังคมของเขานี่ก็ได้ ใช้ สติปัญญา ร่วม กันกับเพื่อนการงานการสังคมสตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์นะคะมีบุญบารมีเก่ายิ่งทำให้ได้ พบกับ นะแม้เศรษฐกิจ จะฟุบแฟบนะคะคราวนี้ก็มีปัญญาหารายได้ด้วย การเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนสตรีแม่แม่อุปถัมภ์ การงานและการเงินค่ะ เป็นผู้เข้าไปเกี่ยวข้องกัน ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ เกี่ยวข้องกับ ปัญหาแก้ไขด้วยปัญญาเป็นเพื่อนเก่ากันค่ะเป็นมิตรภาพทางไกลที่ยังคง ติดต่อเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกัน งานออนไลน์งานต่างถิ่นต่างประเทศค่ะ มีความเป็น ผู้ใหญ่มีประสบการณ์ทั้งคู่นะคะ สติปัญญาสมองดี ได้ทำในสิ่งที่ยินดี ดูแลตนเองได้แล้วก็ยินดีช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะพระฤหัส ราชาโชคเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนที่ มีมิตรภาพบุญบารมีเก่า เคยสะสมร่วม งานกันค่ะ ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะวางแผน ของชาวกุมภ์ก็ในเรื่อง การงานค่ะงานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศ เริ่มต้นหาประสบการณ์ ใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะ สติปัญญาสมองดีทำนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ตนเองและคนอื่นค่ะ ฮีลลิ่งรักษากายใจตนเองแล้วค่ะ Power มีพละกำลังไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตนเองมีแต่นำพลังมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ตนเองและคนอื่นนะคะ สามารถ ทำในสิ่งที่ ใช้พระเดช และพระคุณนะคะ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ อินไซต์ใช้แสงสดใสแล้วค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขกายใจแข็งแรงรุ่งเรืองตลอดปีค่ะ มิตรภาพทางไกลค่ะ ทั้งหุ้นส่วนทั้งเพื่อน